มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะกับช่อง
สวัสดีครับ กับนิว มีนาว
มีนาวนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมากินของโปรดของโมนะคะ วันนี้ก็อยากกินอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยไปจัดกุ้งสดๆมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าโมเอากุ้งมาดองน้ำปลาก่อนนะคะ แล้วก็เอามายำอีกทีนึงเนาะ เป็นแบบรสแซ่บๆรสจัดๆเลยนะคะ แต่ว่าโมดองกุ้งอ่ะก็จะแบบไม่ได้เค็มมากนะ เพราะว่าโมใช้เวลาดองแค่ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยนี่เขาเรียกว่าดองเลย
อืม ขอให้มันแบบมีเค็มนิดๆอะไรอย่างนี้เค็มนิดๆหวานๆอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้ย
มา เราจะมาลองชิมกันเลย เพราะว่าโมก็ยังไม่ลองนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้ตีลองก่อน
ลองพร้อมกัน
อืม เขาอยากดูหน้าน้องอะ
อืม ว้าวว้าวว้าว ว้าว you can be done
อืม เขาไม่ชอบตีแล้ว
โอ้ยอร่อยจริงๆเลย
อร่อยไหมคะ ต้องลองลองดูเนื้อกุ้งด้วย เพราะว่าน้ำยำเขาอร่อยอยู่แล้ว วันนี้เผ็ดไหม
เนี่ยแหละ ไม่ได้กินน้ำยำที่ซดได้มานานเนาะ
อืม กุ้งก็จะแบบใสๆแบบนี้นะทุกคน
ชน อืม
เป็นไงคะ
กุ้งมีรสชาติ
รสชาติอะไรคะ
เหมือนในตัวกุ้งมันแบบมันมีความหวานความเค็มนิดๆอ่ะ
อืม ไปที่ วันนี้โมไม่มีผักแครอท
ไม่มีแครอทเดี๋ยวเพื่อนซีก็งอนหรอก อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยสิบดาวอีกแล้วน้อง
กินกับกระเทียมด้วยค่ะ อร่อยอยู่นะ
วันนี้ใส่กระเทียม
อืม วันนี้แบบ อยากมีความซ่าๆด้วยนะ ก็เลยใส่กระเทียมลงไป นี่ทุกคน บอกเลยว่า เนื้อกรึบมาก กินกุ้งแล้วก็ ซดน้ำกับหัวหอมแดงตับ อร่อยทุกคน
อร่อยมาก
ทำกินแบบนานๆทีเนาะ เมนูนี้ก็แบบไม่ได้กินนานมากนะ ยำกุ้งสด
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยซดน้ำตาม
เฮ้ยอยากทำบ้างจังเลยอ่ะ
อืม
เอาแค่นี้พอ
อะไร กุ้งหวาน อร่อย
อ่ะวันนี้เราครบห้าแสนซับหรือยัง
ครบยัง
ไม่รู้อ่ะเธอได้ดูไหม
อืม วันนี้นะเป็นวันที่ยอดซับเราเกือบจะห้าแสนซับนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้โมไม่ได้ดูนะว่าครบหรือยัง
เดี๋ยวเขาดูให้
ก็ดีใจมากๆเลย
<laughs> แล้วฉลองห้าแสนจะกินล่ะ
กินกุ้งมังกร
ผู้มังกรกินไปแล้วไง
กินแบบซาซิมิอ่ะ
ซาซิมิ ก็ต้องลองดูนะว่าจะอร่อยเปล่า
อืม
อืม หอมมาก อืมเดี๋ยวเรียบน้ำฮะ น้อง ตอนนี้สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า
ยังไม่ห้าแสนเลย ซูมๆมั่งนะทุกคน กุ้งดอง ยำกุ้งดองปลาร้า อืม สองตัวให้ทุกคนเลยเนี่ย อืม เนื้อกุ้งแบบ กรอบๆ
อ่ะกินน้ำ ทุกคนดูโมจะกินน้ำอะไรเนี่ย
เมาไหมเนี่ย
ลองกินดูสิ
ตีเอาอะไรมาให้เขากินเนี่ย มีฟองอ่ะ
<laughs> เนี่ยเข้ากันไหม
ว้าว you can be done.
หลายคนว่าจะคิดว่ากินแอลกอฮอล์นะ จริงๆมันคือ แม็กซี่นะ
ต่อค่ะ
อร่อยแซ่บ อืม
มันโลละสองร้อย สองร้อยแปดสิบนะทุกคน แต่ว่าโมซื้อมา สองร้อยนะ ไม่ถึงโล แต่ถือว่าได้เยอะอยู่นะ
ใช่
แบบก็คือพอดีกินอะ
อืม
อร่อยเลยอะ
แต่ว่าเขาเผ็ดเหมือนกันนะดูพริกน้องสิ เยอะอะ
อืมกลัวไม่แซ่บ สายแซ่บต้องจัดตีเผ็ดไหม
นิดนึง
วันนี้โมไปเดินตลาดไง ก็ไปซื้อกุ้งมา แล้วก็ไปเจอน้อง เอฟ ซี เนาะ ขายน้ำ
อ้าวแล้วไงอ่ะ แค่นี้เลยเหรอ่ะ
กายกำลังคิดว่า คือแบบโมไปก็ไปซื้อแตงโมปั่นอะไรเงี้ย ก็คือแบบพอโมจะจ่ายตังค์น้องเขาบอกไม่เอาค่ะ เอ้า ตอนแรกก็งงว่าทำไมไม่เอาตังค์ <laughs> แล้วสักพักน้องเขาก็บอกว่าเนี่ยดูพี่โมอ่ะทุกคืนเลยอะไรอย่างเงี้ย เออไม่เป็นไรไม่เอาเลย โมก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรก็เกรงใจเนาะ เออของซื้อของขาย แต่น้องก็ยืนยันว่าน้องไม่เอาตังค์ก็เลยเออโอเคขอบคุณน้องเนาะ ถ้าน้องเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็คือต่างคนก็ต่างเขินกันนะ เออโมก็เขินเหมือนกันนะ
เนี่ยกลายเป็นไม่กล้าไปซื้อน้ำเลย
อืม
กลัวให้ฟรี
แล้วเราก็ไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตลาดนั้นเราเดินไม่บ่อยเนาะ
อืม ตลาดนั้นเนี้ย มันจะเลยตลาดที่เราที่โมเคยไปเดินนิดนึง
โอ้ยเผ็ด
ตีไม่กินผักเลยนะตีเอ้ยพี่จุ้งอย่าเพิ่งกวนแม่ครับ ใช่อืมกึบ
เผ็ดแซ่บอร่อยมาก ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่แบบว่าสนับสนุนเรามาแล้วก็ตอนนี้ถึงห้าแสนซับแล้วเนาะ
ดีใจ
แล้วก็ TikTok จะถึงล้านซับแล้วใช่ไหม
อืม ขอบคุณทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะนะ Facebook เราอะเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะทุกคน
ใช่
ขอแค่ทุกคนอะเห็นเราดูเราอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ชอบในความเป็นมีนาวเนาะ
อืม
แล้วก็ YouTube YouTube นี่ก็จะห้าแสนซับแล้วก็แบบโห เกินความเกินความคาดหมายอะเกินความตั้งใจทั้งสองเราอะแล้วก็ TikTok TikTok ก็ไม่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าแบบโหวิวจะเยอะอะไรเงี้ย มันก็แบบ ดีใจเนาะก็คือธรรมชาติล้วนๆอะโมเมนต์ใน TikTok อะก็นั่นแหละ
ใช่
ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วกัน อยู่กับจุ้งอยู่กับแครอทด้วยนะหมดแล้วมา
สุดท้าย ชน
หลุดออกมาเลย
อร่อยสะใจ เยี่ยมไปเลย ถ้ามีหมูยอนะเอามาคลุกกินแถมต่อ
เนาะ หรือไม่บอกอะแบบอารมณ์อยากกินของเผ็ดอะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะ กับช่องมีนาวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณ ห้าแสนซับด้วยจ้า
ยังไม่ถึงเลย